สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับเฮียหมูพาบวกนะทุกคนวันนี้เฮียหมูก็พามาเล่นเป็นค่ายเก่าค่ายเดิมของเราเลยนะสำหรับค่ายเซ็กซี่นะทุกคนสำหรับวันนี้เฮียหมูก็เตรียมทุนกันมาที่ 3,000 บาทเดี๋ยวพามาเล่นเป็นบาคาร่าของค่ายเซ็กซี่แล้วกันเดี๋ยวเฮียหมูมาพาไปเลือกโต๊ะก่อนแล้วกันนะทุกคนโต๊ะ5เป็นรูปแบบปิงปองนะถือว่าสวยนะเดี๋ยวเฮียหมูพาไปเล่นเป็นโต๊ะ5แล้วกันนะรูปแบบปิงปองสวยๆนะ แล้วเรามาดูกันที่เค้าไพ่หลักนะตอนนี้เป็นรูปแบบปิงปองนะแล้วตัดเสมอมาแบบนี้นะเสมอออกมาทีไรรูปแบบชอบตัดนะทุกคนมีโอกาสตัดแดงค่อนข้างสูงนะแบบนี้นะแล้วมาดูที่มาเก๊านะทุกคนมาเก๊าถือว่าสวยนะถ้าเราเล่นแดงนะไม้นี้ถ้าเล่นแดงจุดทึบให้สวยมากนะเราก็ตามแดงไป all in ที่ 3,000 บาทเลยแล้วกันนะไม้นี้นะทุกคน มาผมเดี๋ยวเรารอลุ้นไพ่กันดีกว่ารูปแบบถือว่าสวยนะรูปแบบเค้าไพ่หลักสวยมากนะตอนนี้นะ เดี๋ยวเฮียหมูก็ขอเล่นตามรูปแบบเค้าไพ่หลักไปเลยนะทุกคนไม้นี้เราก็ใส่หนักเลยนะเดี๋ยวเราลุ้นไพ่แล้วกัน player ก็เปิดใบแรกมายังไงครับผม เดี๋ยวยังไง player เปิดใบแรกมาเป็น4เราเปิด5มานะใบ2เขาโกงแล้วเราใบ2ก็โกงเหมือนกันวัดใบ3โกงไปเรียบร้อยผมบวกมาก่อนเลย 2,850 บาทครับผมสวยๆนะเรียบร้อยครับผมหวานเจี๊ยบนะตามรูปแบบเค้าไพ่หลักเป็นปิงปองสวยๆนะทุกคนรูปแบบเค้าไพ่หลักถือว่าสวยมากนะตอนนี้นะสำหรับใครที่อยากบวกอยากตามนะผมสำหรับค่ายเซ็กซี่นะทุกคนต้องรีบตามตอนนี้นะผมโต๊ะ5นะทุกคนมาผมเดี๋ยวเรามาดูกันต่อรูปแบบเค้าไพ่หลักไม้นี้ให้เป็น น้ำเงินนะทุกคนไม้นี้ให้เป็นน้ำเงินนะส่วนมาเก๊าถือว่าสวยนะจุดทึบมาเก๊าถือว่าสวยนะแต่เฮียหมูขอรอดูก่อนแล้วกัน1ไม้แล้วกันไม้นี้ขอรอดูก่อน1ไม้แล้วกันนะ มาผมรอลุ้นเลย แต่ถ้าเล่นตามรูปแบบเค้าไพ่นะไม้ต้องเป็นน้ำเงินนะทุกคนถ้าอยู่ในรูปแบบนะแต่ถ้ารูปแบบเปลี่ยนอาจจะเล่นยากหน่อยโอ้โหแล้วป๊อกเก้ามาแบบนี้สวยๆไปแล้วผมถ้าแทงนี่รู้เรื่องนะไม้นี่กะออินด้วยนะโอ้โหเสียดายนะแต่ไม่เป็นไรผมยังไพ่ยังอยู่ในรูปแบบนะแบบนี้ตามปิงปองยาวๆได้เลยนะทุกคนไม้นี้เฮียหมูก็ขอตามแดงปิงปองไปแล้วกันนะเดี๋ยวเรามาดูกัน แดงปิงปองนะไม้ก็ออินไปแล้วผม จุดทึบไม่ค่อยสวยนะตอนนี้นะรูปแบบเริ่มเปลี่ยนนะ ไม้นี้จุดทึบไม่หยดแดงต่อนะ ไม่เป็นไรผมไม้เราเล่นตามรูปแบบเค้าไพ่หลักไปครับผมไม้นี้เราเล่นเป็นแดงแล้วกันเดี๋ยวรอเปิดไพ่นะรอ dealer เปิดไพ่นะ dealer เปิด player ใบแรกมายังไงครับผม player เปิดใบแรกมาเป็น5แต้มนะเราเปิดมาเป็น5เหมือนกันแล้ววัดใบ2เขา4แต้มแล้วใบ2เราคู่5เป็นแต้มบอร์ดนะแล้วใบ3ยังไงใบ3สวยๆครับผมก้าวหลังหวานเจี๊ยบครับผมบวกมา 5,577 บาทครับผม 11,000 แล้วตอนนี้นะทุกคนเป็น 11,000 ไปแล้วนะผมรูปแบบเค้าไพ่หลักเป็นปิงปองสวยๆไหลยาวๆนะทุกคนเป็น 11,400 บาทนะเล่นตามรูปแบบไม้นี้ก็ น้ำเงินนะทุกคนไม้นี้ขอออินน้ำเงินไปเลยแล้วกันนะไม้นี้เหมือนจุดโดนัทแล้วก็จุดทึบจะเป็นเค้าไพ่มังกรนะรูปแบบเปลี่ยนนะทุกคนไม่เป็นไรผมเราเล่นตามเค้าไพ่หลักเป็นปิงปองหลักไปก่อนแล้วกันตอนนี้ มาผมเดี๋ยวรอ dealer เปิดไพ่นะทุกคน dealer เปิด player ใบแรกยังไงครับผม player เปิดใบแรกมาเป็น7นะเราเปิด ace มานะวัดใบ2ใบ2ฝั่งนู้นคู่ ace นะแล้วเรา7แต้มสวยแล้วเรียบร้อยผมบวกมาก่อน 11,400 บาทนะไม้นี้นะกำไรไปทะลุ 22,000 กว่าบาทแล้วนะทุกคนทุนแค่ 3,000 บาทเท่านั้นนะทุกคนสำหรับใครที่อยากบวกอยากตามนะผมลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันก่อนได้เลยนะทุกคนเดี๋ยวเราเล่นตามรูปแบบเค้าไพ่หลักกันต่อเลยนะไม้นี้ก็ตามแดงออินไปที่ 22,800 บาทนะไม้นี้มั่นใจว่ามาแน่นอนนะทุกคนไม้นี้มั่นใจนะเพราะว่าจุดโดนัทและก็จุดทึบเป็นเค้าไพ่มังกรนะไม้นี้ขอใส่หนักที่ 20,000 เลยนะออินนะถ้าไม้นี้บวกขอเลิกแล้วกันนะรอ dealer เปิดไพ่นะทุกคนรอ dealer เปิดไพ่ dealer เปิด player ใบแรกมาอย่างไงครับผม Player เปิดมาเป็น6นะเราเปิดโกงไปแล้วใบ2เราเปิด6แต้มมาสวยถ้าเขาโกงมาเรียบร้อยครับผมแบบนี้บวกมาอีก 21,673 บาทครับผมทะลุ 40,000 นะทุนแค่ 3,000 บาท 40,000 เท่าไหร่ โอ้โหจุกๆไปผมวันนี้รอยอดเงินดีดแป๊บนึงนะทุกคนบวกมา 44,487 บาทนะทุนแค่ 3,000 บาทกำไรที่ 41,000 บาทนะทุกคนโอ้โหจุกๆครับวันนี้สำหรับใครที่อยากบวกอยากตามหรืออยากเล่นกิจกรรมของกลุ่มบาคาร่าเว็บนี้นะทุกคนสามารถคลิกลิงก์ที่ใต้คอมเมนต์เข้าไปสอบถามกันก่อนได้เลยนะทุกคนมีกิจกรรมทายผลบาคาร่าด้วยนะทุกคนทายถูก10ไม้รับไปเลยนะครับผม300 บาทนะทุกคนไม่ต้องทำ turn นะทุกคนถอนสามารถถอนได้เลยสำหรับวันนี้เฮียหมูก็ขอตัวลาก่อนนะทุกคนได้กำไรบ้าง 41,000 นะทุนแค่ 3,000 บาทสำหรับวันนี้ก็ขอตัวลาก่อนนะครับสวัสดีครับ